ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ แชร์บทเรียนจากช่างสักแห่งเอาชวิทซ์ย้ำเตือนอันตรายจากความเกลียดชัง ชวนคนไทยร่วมส่งเสียงเพื่อสันติภาพ นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ย้อนกลับไปอ่านบทความที่เขาเขียนไว้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อเชิญชวนให้ทุกคนร่วมกันส่งเสียงว่าสันติภาพคือสิ่งที่เราปรารถนาเขาเน้นย้ำว่าประสบการณ์จากประวัติศาสตร์ทั่วโลกบอกเราว่าเมื่อมีการสร้างความเกลียดชังเพื่อสงครามและการแบ่งแยกเราต้องรีบส่งเสียงเพื่อปกป้องสันติภาพก่อนที่จะสายเกินไป บทความดังกล่าวได้นำเสนอเรื่องราวจากหนังสือช่างสักแห่งเอาชวิทซ์ The Tattooist of Auschwitz ซึ่งนายธนาธรได้อ่านเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระหว่างเดินทางไปต่างประเทศเขาบรรยายว่าเป็นหนังสือที่มีคุณค่ามากสำหรับเขาถึงขนาดทำให้ร้องไห้ เขาได้พบฉบับแปลภาษาไทยโดยบังเอิญที่ร้านหนังสือและขอบคุณสำนักพิมพ์ Merry Go Round Publishing และผู้แปลคุณโสภณาชาววิวัฒนกุลที่ทำให้คนไทยได้อ่าน หนังสือเล่มนี้เป็นเรื่องราวของลาเรลซึ่งเป็นช่างสักแต่เขาไม่ได้สักลวดลายทางศิลปะอย่างมังกรหัวใจหรือหัวกระโหลกสิ่งที่เขาสักคือตัวเลขโดยลาเรลทำหน้าที่สักหมายเลขให้กับนักโทษที่มาใหม่ในค่ายกักกันเอาชวิทซ์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนายธนาธรระบุว่าเขาอาจเป็นช่างสักที่มีลูกค้ามากที่สุดในโลกและไม่น่าจะมีช่างสักคนไหนทั้งก่อนและหลังเขาที่สักรอยบนร่างกายมนุษย์มากกว่านี้อีกแล้ว ค่ายกักกันเอาชวิทซ์เป็นค่ายที่นาซีเยอรมันจัดตั้งขึ้นเพื่อกักกันคนยิวทั่วยุโรปชาวยิปซีจากอิตาลีชาวโปแลนด์และนักโทษสงครามโซเวียตสภาพความเป็นอยู่ในค่ายเลวร้ายมากขาดแคลนอาหารชีวิตนักโทษถูกมองว่าเป็นเพียงของเล่นของผู้คุมและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไม่เคยมีอยู่จริงผู้คุมจะเรียกนักโทษด้วยหมายเลขรอยสักที่ลาวเรวเป็นคนสักให้ เปแปนช่างสักประจำคุกเป็นครูของลาวเรวเปแปนสอนลาวเรวว่าอย่าทำเป็นกล้าหาญถ้าไม่อยากตายครั้งหน้าเอ็งคุยกับผู้คุมอีกอย่าให้ระดับสายตาของเอ็งสูงกว่าบูทรองเท้าของมัน นอกจากเป็นค่ายกักกันแล้วเอาชวิทซ์ยังเป็นค่ายสังหารด้วยนาซีเยอรมันได้รมควันนักโทษซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนยิวจนตายก่อนนำไปเผาลาวเรวเป็นเพียงคนสโลวักธรรมดาเขาเป็นชาวยิวสโลวักหมายเลขนักโทษ สาม สองสี่ศูนย์เจ็ด เมื่อเยอรมันรุกเข้าสโลวัก รัฐบาลสโลวักยอมทำตามข้อเรียกร้องของเยอรมัน ให้ทุกครอบครัวยิวส่งชายฉกรรจ์หนึ่งคน ลาวเร็วอาสาไปแทนพี่ชายที่เพิ่งมีลูก ด้วยความสามารถในการพูดได้หลายภาษาทำให้เขาได้งานเป็นช่างสัก ลาวเร็วใช้สิทธิพิเศษเพียงเล็กน้อยนี้ ในการลักลอบนำของมีค่าจากค่าย ไปแลกอาหารและยาจากภายนอก เพื่อนำมาแบ่งปันให้กับคนในค่ายที่ต้องการ ลาวเร็วมีความสนิทสนมกับชุมชนชาวยิปซีที่อยู่ในบล็อกใกล้เคียงห้องของเขา เขาเล่นกับเด็กๆ และพูดคุยกับผู้ใหญ่ โดยเฉพาะแม่ม่ายชื่อนาเดีย คืนหนึ่ง ชุมชนชาวยิปซีถูกเคลื่อนย้ายออกไปอย่างกระทันหัน ลาวเร็วรู้สึกกลัวมาก และบอกนาเดียว่าอย่าไปเลย แต่นาเดียยิ้มอย่างกล้าหาญและตอบว่าฉันไม่มีทางเลือก เช้าวันต่อมา ขณะที่ลาวเร็วกำลังสักแขนซ้ายของนักโทษใหม่ ลมได้พัดพาเอาเศษขี้เถ้าปลิวมาจากทิศของโรงเผาศพ เขาโกรธมากเกือบจะขึ้นเสียงกับทหารนาซี แต่ลูกมือห้ามไว้ได้ทัน หลังจากวันนั้น ลาวเร็วไม่พยายามที่จะมีเพื่อนใหม่ในค่ายกักกันอีกเลย ในเอาชวิทซ์ลาวได้พบรักกับจีตา ทั้งสองคนให้สัญญากันว่าจะต้องมีชีวิตรอดออกไปจากที่แห่งนี้ให้ได้ ในค่ายที่คนอ่อนแอ หมดกำลังใจ หรือหมดความอดทนล้มตายทุกวันเป็นเรื่องปกติ ไม่ว่าจะจากความหิวโหย โรคภัย หรือการทารุณของผู้คุม สำหรับลาวและจีตา วันพรุ่งนี้ทุกวันคือของขวัญ และเป็นวันที่การปลดปล่อยเอาชวิทซ์โดยกองทัพรัสเซียใกล้เข้ามาทุกที ด้วยสิทธิพิเศษของช่างศักดิ์ทำให้เขามีโอกาสได้อยู่กับจีต้าบ้าง จีต้าเคยบอกว่าไม่ต้องกังวลเรื่องตั้งท้อง เพราะความเครียดและสารอาหารไม่เพียงพอทำให้ผู้หญิงหลายคนในค่ายหมดประจำเดือนไปรวมถึงเธอด้วย เธอคิดว่าสภาพร่างกายภายในคงพังไปแล้ว และไม่สามารถมีลูกได้อีก ลาวให้กำลังใจเธอและสัญญาว่าจะทำทุกทางให้ทั้งสองรอดออกไป และสร้างครอบครัวด้วยกัน กำลังใจของลาวทำให้จีต้ากล้าที่จะฝันถึงวันที่พวกเขาจะมีลูกด้วยกันอีกครั้ง ความฝันเช่นนี้เองที่ทำให้จีต้ามีพลังที่จะก้าวผ่านไปในแต่ละวัน หนังสือเรื่องนี้เขียนจากเรื่องจริงของลาว ชายธรรมดาที่อยู่ในช่วงเวลาไม่ธรรมดา ซึ่งผู้คนทั่วโลกถูกทำให้เกลียดชังกันถึงขีดสุด นายธนาธรระบุว่ามีคนตายในค่ายกักขังเอาชวิทซ์เพียงแห่งเดียวประมาณ หนึ่งล้านคน และตลอดทั้งสงครามโลกครั้งที่สอง มีผู้เสียชีวิตถึง ห้าสิบ ล้านคน ลาวให้สัมภาษณ์กับผู้เขียนหนังสือก่อนเสียชีวิตว่า เหตุผลที่เขาเล่าเรื่องราวของเขาให้โลกฟัง ก็เพราะเขาไม่ต้องการให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีก ไม่ควรมีใครสักตัวเลขลงตนแขนคนที่ไม่สมัครใจ และไม่มีใครควรตายเพราะความเกลียดชัง นายธนาธรชี้ให้เห็นว่า สงครามโลกครั้งที่สองได้สร้างระเบียบโลกใหม่ที่ตั้งอยู่บนการเคารพหลักสิทธิมนุษยชนสากล แต่ผ่านมา หกสิบ ปี ผู้คนก็ยังคงฆ่ากันด้วยความเกลียดชังที่ถูกสร้างขึ้นโดยชนชั้นนำเช่นเดิม เขายกตัวอย่าง กรณีที่คนฮินดูยังทำร้ายคนศาสนาอื่นในอินเดีย คนพุทธยังเข่นฆ่าคนมุสลิมในเมียนมา และคนซีเรียยังคงฆ่ากันเอง เขาแสดงทัศนะว่า คนธรรมดามักถูกชนชั้นนำสร้างให้เกลียดชังกัน ไม่ว่าจะเกลียดกลัวกันเองภายใน หรือเกลียดกลัวคนภายนอก โดยอาศัยเมล็ดพันธุ์แห่งความเกลียดชังจากชาติ ชาติพันธุ์ ศาสนาทางสีผิว ประวัติศาสตร์ได้บอกเราว่า เมื่อใดก็ตามที่ชนชั้นนำกล่าวอ้างว่า ชาติของเราดีกว่าชาติอื่น เผ่าพันธุ์ของเราดีกว่าเผ่าพันธุ์อื่น หรือศาสนาของเราดีกว่าศาสนาอื่น เมื่อนั้นเรารู้ได้เลยว่าความบ้าคลั่งกำลังจะก่อตัวขึ้น และสงครามก็ใกล้เข้ามาแล้ว นายธนาธรสรุปปิดท้ายว่า ตราบใดที่มนุษย์ยังไม่ยอมรับกันในฐานะที่เท่าเทียมกัน โลกย่อมไม่มีสันติภาพ และตราบใดที่ผู้คนยังถูกทำให้เกลียดชังกันด้วยการเมืองแห่งความกลัว เมื่อนั้นเราจะต้องลุกขึ้นสู้ด้วยการเมืองแห่งความหวัง